นี่คือภาพสมาชิกของครอบครัวมิยากาวะ ถึงเธอจะตัวเล็กแต่เธอก็เรียนอยู่ม.ปลายปี 2 อัตสึมิ เขามีร่างกายสูงสุดในครอบครัวมิยากาวะเรียนอยู่ป.5
รอด้วย
อัตสึชิคุงไปไหนไม่รอดหรอก
อาเจ้า ตำรวจ
นี่คือเรื่องราวของครอบครัวมิยากาวะและผู้คนรอบตัวของเขา น้องชายสูงลิบกับพี่สาวโลลิ
มิมิ
ขอโทษด้วยนะ พวกเราก็ต้องทำตามหน้าที่ซะด้วยสิ พวกเขาเองก็แค่เข้าใจผิดไม่เป็นไรหรอกครับ ขอโทษนะมิยากาวะคุง
อาเจ้า
วันนี้น่ะช่วยอยู่ที่นี่ไปก่อนได้ไหม
เฮ้
อเดอเด ตอนนี้ผมอยู่ในสถานีตำรวจ ทำไมกันน่ะ ผมทำเรื่องอะไรไม่ดีกันเหรอ จริงๆแล้วพี่จะพาเธอไปรู้จักกับเจ้าหน้าที่ใหม่แค่นั้นแหละ มีอะไรเหรอ เธอน่ะเป็นเจ้าหน้าที่มาประจำใหม่
เอาอค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ รุ่นพี่คิดจิมากคนนี้ใครเหรอ
เขาคือมิยากาวะอัตสึชิคุง ถ้าพบเขาแล้วก็ฝากดูแลด้วยนะ ถึงจะเห็นแบบเนี้ย แต่เขาก็ยังเป็นเด็กประถม งั้นเหรอ ผมอยู่ป.5 ครับ
สูงยาวเข่าดีจังเลยนะคะ
มึงไม่คิดจะแปลกใจบ้างเหรอ
ถึงจะหายากก็จริง แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ
มันเกิดได้ยากนะ เธอไม่คิดแบบนั้นบ้างเหรอ
ไม่หรอก เพราะฉันเคยได้ยินว่ามีคนเคยแกล้งทำเป็นอายุไม่ถึง10 ปีเพื่อมาก่อคนกันด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามหลอกตัวเองว่าเรียนอยู่ชั้นประถมก็เถอะนะ
มึงนะมึงยังกล้ามาพูดต่อหน้ากูอีก จริงสิ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะมิยากาวะคุง ครับ เอาล่ะ กลับไปพักผ่อนกันที่บ้านได้แล้ว รุ่นพี่ยูล่าเราไปหาพวกชาดื่มกันไหมคะ หรือว่าจะซื้อวุ้นมาด้วย ก็มีคอลลาเจนด้วยนะคะ คอลลาเจน มิ พวกเราเชื่อใจนายนะอัตสึชิ นายมีพลังที่สามารถเอาชนะทุกอย่างได้ มันคือพลังที่หลับไหลอยู่ในตัวนายไงล่ะ พลังที่หลับไหลอยู่ในตัวผมงั้นเหรอ อาจารย์โกรธไม่รู้ด้วยนะ ไปได้แล้วอัตสึชิ ไปแสดงพลังของพวกเรากัน ฉันเตือนพวกนายแล้วนะ
อาจารย์
คือว่าอาจารย์บริยามะครับ คือว่าเรื่องนี้มีเหตุผลนะครับอัตสึชิคุงอธิบายให้ครูฟังสิผมเหรอ เห็นไหมโดนเธอโกรธแล้ว อาจารย์ครับผมขอโทษนะครับ ช่วยไม่ได้นะ เฮ้ฉันจะให้เวลาพวกเธอแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นนะ ถ้าเล่นเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านก็ได้ เย้ อาจารย์ขอบคุณมากนะครับ อาจารย์โมริยามะเขาเป็นโรคกลัวผู้ชายระยะสุดท้ายครับ กลับมาแล
อัศชิ้มาช้ามึงโดนตำรวจจับอีกแล้วเหรอ
ว อันที่จริงก็โดนแหละครับพี่
งั้นล่ะดูมันว่าจะมีหลายอย่างเกิดขึ้นสินะ
เสียงเฮี้ยอะไรอะพี่ พบกันใหม่ตอนหน้าครับผม
今僕の心さえも誰も知らずに、見た目や形だけのその表紙を少しもめくらずに連れ去るでしょう。もしそうでも愛してよ。せーの。